ติโท มื้อนี้หมานคักหมานแน่ ได้จักโต
24.
โอ้ 24 25 24 25 โต ป๊าด หมานคักแท้อ้ายมื้อนี้ อู้เลยล่ะ
Mommy, you're stepping on water.
ไป Go home. ฮอดโมงแล้วก็กลับบ้านตั๊ว เอาเบิดแล้วบ่ <laughs> เฮ้ย เปียกน้ำ
You step on น้ำ
Go home นะจ๊ะ มัน 6 โมงแลงแล้วนะ <laughs> ลูกก็มีแต่อยากเลาะอยากเที่ยว
At the first time when we came in here, I was scared that I'm gonna fall down, so I did this.
เย้ย เย้ย เออ ตอน first time บ่
Yeah.
First time มันอยู่แจนี่แม่นบ่ ย้านแฮง
Yeah, me
Next เด้ซัน next time เด้ สบาย สบาย แม่นบ่
Yeah. Me and Alice, when we go to this area the first time, me and Alisa scared.
Yeah, mommy too. <laughs> ย่างอยู่แจนล่ะแม่นบ่
Yeah.
ย้านแม่นบ่
Yeah.
โอ้ย โอ้ หมานแฮงมื้อนี้ก็ได้ ได้เคิ่งคุเลย มีแต่โตแม่ไข่ หามื้อเดียวกุ้มได้เป็น 5 มื้อเป็นอาทิตย์ กุ้มได้เป็นเดือน เพราะว่าก็บ่ได้กินปลาทุกมื้อแม่นบ่ กินคาบหนึ่งก็สามโตห้าโตก็อิ่มคัก โอ้ย พาลูกหลานมาเอ็กเซอร์ไซส์ มาอยู่กับธรรมชาติ จั่งค่อยอายุยืน เอบ่ โอเค โอเค ลูก โอเค อือหือ